เซลเบนบอกเลยเนาะนะครับทุกเพศทุกวัยใช้ง่าย ไม่ต้องมีความรู้เรื่องรถก็ใช้เลยนะครับ ไม่จุกจิก สภาพน้องเขานะนี่ครับ ทุกอย่างดูเดิมร่องน้ำเดิม ทุกอย่างดูสวยงามนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวแต่อย่างใด ขวัญใจวัยรุ่นทุกเพศทุกวัยนะครับ บอกเลยคันนี้นะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง รุ่น G นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบแปด คือคันนี้เซลเบนบอกเลยเนาะนะครับ ทุกเพศทุกวัยใช้ง่าย ไม่ต้องมีความรู้เรื่องรถก็ใช้เลยนะครับ ไม่จุกจิก บอกเลยว่าสภาพน้องทุกอย่างดูสวยงามนะครับ คันนี้เป็นรุ่น G นะ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อน ห้าพัน ตลอดอายุสัญญา ดูด้านหน้านะครับ นี่ไฟหน้าให้โปรเจคเตอร์เลยนะครับ พร้อมไฟ Daytime Running ยังไม่พอเนาะ คันนี้ยังมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเลยอ่าในส่วนของตัวด้านข้างเนาะ ผิวพรรณน้องสวยงามมาก ปัดให้เรียบร้อยนะ พร้อมขาย คันนี้แม็กขอบ สิบห้า จาก TOYOTA ให้เลยนะครับ ตัวยางใหม่ทั้งหมด สี่ เส้นจัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์ตกันดีกว่านะ คันนี้รุ่น G เนาะ ให้กุญแจแบบนี้เลยนะครับ กุญแจแบบรีโมทเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเซเบนดึงให้ดู คันนี้เม็ดอาร์ตเดิมสวยงามนะครับ ลูกค้าใส่ scuff plate มาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นชุดแต่งจากศูนย์เลยนะครับ ยังไม่พอนะ นี่เห็นไหมทุกอย่างดูเดิมไม่เคยมีทำสีแต่อย่างใดในห้องเครื่องนะครับคานหน้าเดิมทุกอย่างเดิมเบาะยัง firm อยู่เลยนะ นี่บอกเลยว่าสภาพดูสวยงามมากเม็ดอาร์ตเดิมไม่เคยแกะไม่เคยเฉี่ยวชนอ่ะดูด้านท้ายเนาะมีสเกิร์ตข้างแล้วก็สเกิร์ตตัวด้านท้ายนะครับ แต่งหล่อๆเลยแบบท่อคู่เนาะยังไม่พอเนาะมีไฟทับทิมให้เรียบร้อย ตัวทุกอย่างดู front เดิมนะครับนี่ front เดิมไม่เคยแกะนะครับ front เดิมตรงเป๊ะอ่าดูสภาพน้องเขานะนี่ครับ ทุกอย่างดูเดิมร่องน้ำเดิม ทุกอย่างดูสวยงามนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวแต่อย่างใดอุ้ยน่าใช้แท้นะครับ Toyota Yaris เนาะตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นไปเนาะถ้าเป็นรุ่นนี้ก็จะเป็นชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับ อันนี้เซลเบนบอกเลยเนาะนี่อันนี้ยังไม่เคยแกะเลยนะนะครับ ทุกอย่างยังดูใหม่ดูครบนะครับ ลูกค้าบอกเลยว่าสภาพน้องคันนี้สวยงามจริงๆเนาะน่าใช้อ่าน่าใช้น่าใช้คันนี้กับราคาแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เนาะย้ำอีกทีเนาะผ่อนแค่ค่างวดไม่เกิน หกพัน นะครับลูกค้าเพราะว่าดอกเบี้ยน้องถูกอยู่แล้วปี สองพันสิบแปด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องคนขับนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นกุญแจ keyless ให้นะครับเป็น ตัวกด push start นะครับรุ่น G นะครับลูกค้าคันนี้ไม่แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน นะครับลูกค้าบอกว่าบอกเลยว่าไม่เยอะนะครับสำหรับปี สองพันสิบแปด รถก็ประมาณ เจ็ด ปีนะครับลูกค้าเออก็ถือว่ายังไม่เยอะนะ เครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับเชื่อมต่อบลูทูธให้เรียบร้อยเลยเกียร์ออโต้เนาะทุกอย่างดูครบนะครับสภาพน้องเดิมสวย ทุกอย่างดูเดิมสวยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารดีกว่าครับว่าเป็นแบบไหนไปดูกันครับอ่ ห้องผู้โดยสารเนาะคำว่า Toyota Yaris อ่ะบอกเลยนะมันมันกว้างนะครับลูกค้ามันกว้างแล้วก็เป็นรถที่อเนกประสงค์พับเบาะได้ สี่สิบ หกสิบ นะครับลูกค้าและแนวราบเลยนะครับสามารถวางโต๊ะได้วางจักรยานได้เนาะสำหรับแบบพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าแบบสาวๆที่แบบเปิดท้ายขายของอันนี้เซลเบนแนะนำเนาะเพราะว่า Toyota Yaris ทำได้หมดเลยนะครับลูกค้าเปิดท้ายขายของได้บรรทุกของได้โอ้คนทุกอย่างดูค่อนข้างครบเนาะเบาะยัง firm เนาะทุกอย่างยังดูสวยงามนะครับรถไม่มีเจิมแต่อย่างใดเนาะไม่มีลงอักขระนะครับลูกค้าลูกค้าถ้าสายมูเนาะก็ไปต่อแบบยาวๆได้เลยเนาะกับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับก็ทุกอย่างดูเดิมสวยนะครับลูกค้ารถไม่มีเฉี่ยวชนแต่ประการใดทั้งสิ้นนะแผ่นเพจเดิมมอกเดิมนะครับทุกอย่าง mark เดิมหมดเลยนะนี่ฝาไม่เคยถอดโอเครถสภาพสวยงามมากใครๆก็ใช้นะอ่ะพูดง่ายๆเนาะเด็กๆวัยทำงานนะครับลูกค้าเพิ่งทำงานก็ Toyota Yaris นี่แหละนะครับเป็นคูคันแรกเนาะย้ำเนาะคันนี้ Toyota Yaris นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง รุ่น G นะครับปี สองพันสิบแปด กับราคาแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับลูกค้าผ่อนไม่เกิน หกพัน ตลอดอายุสัญญาเนาะคันนี้นะครับถ้าใครอยากจะมาดูนะเจ้าคันนี้อยู่ที่โชว์รูม ดีออโต้ ยูสคาร์ ติดกับสยาม Nissan จังหวัดอุบลราชธานีนะครับหรือจะมาโทรหาเซลเบนนะ ศูนย์ หก สาม เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ เก้า นะครับเซลเบนก็ฝากด้วยเนาะเดือนนี้เราซื้อกับ Toyota Yaris มาหลายคันเนาะเรามีตั้งแต่ปี สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ปี สิบเก้า นะครับลูกค้าบอกเลยนะครับลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ทำงานใหม่เนาะทำงานได้ สี่ เดือน ถ้าอยากจัดนะครับผมแนะนำนะครับ Toyota Yaris นะเพราะว่าคันนี้ฟรีดาวน์แน่นอนท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็เป็นกำลังใจให้เซเว่นหารถสวยๆแบบนี้มาให้ลูกค้าได้ดูเนาะโอเคท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ